สื่อดังในอิตาลีรายงานว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อมาไตเดลิกแนวรับทีมชาติฮอลแลนด์ของยูเว่ครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าม้าลายออกโรงปฏิเสธขอข้อเสนอเหล่านั้นทันที ยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีปฏิเสธข้อเสนอจากบาร์เซโลนาและเชลซีที่แสดงความสนใจอยากได้ตัวมาไตเดริกเซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับจากการเปิดเผยของตูโต้สปอร์ตสื่อดังในเมืองมักกะโรนีเดลิกเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้น่าประทับใจให้กับม้าลายครับแม้ว่าผลงานทีมในฤดูกาลนี้ภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซืออันเดรีย เปโรเนี่ยค่อนข้างน่าผิดหวังครับและเขามีโอกาสที่จะพลาดท่าอันดับไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยสำหรับผลงานของปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ทำให้มีหลายสโมสรชั้นนำอยากได้ตัวไปเสริมทัพโดยสื่อดังในอิตาลีรายงานว่าเชลซีเป็นทีมแรกที่แสดงความต้องการอยากได้นักเตะรายนี้ขณะที่ล่าสุดบาร์เซโลนาก็พร้อมกระโดดเข้าร่วมล่าเดลิกซึ่งพวกเขาเคยผิดหวังในตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า เช่นกันครับอย่างไรก็ตามข้อเสนอที่ทั้งสองทีมยื่นมาเพื่อขอซื้อเดลิกไดโนยูเวนตุสเนี่ยซึ่งเพิ่งจะพลาดท่าเสียแชมป์สคูเดตโตให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ปฏิเสธไปอย่างไม่ใยดีเรียบร้อยแล้วครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ